วันนี้ผมจะมาพูดเรื่อง Beyblade X ของปลอมนะ คือ ผมไม่สนับสนุน Beyblade X ของปลอมนะ เพราะว่าหนึ่งเลย มันมีสารตะกั่วนะซึ่งสารตะกั่วอันตรายต่อร่างกายก็จริง เออใช่ อันตรายต่อร่างกาย คือแบบมันมีโอกาสเป็นมะเร็งได้อะคือ คุณแม่ที่ท่านไหนที่แบบพยายาม เฮ้ย คุณแม่ท่านไหนที่อยากจะซื้อ Beyblade X ให้ลูกหรือบุตรหลานของท่านนะครับ ระวังของปลอมด้วยนะครับ ไม่ดีต่อสุขภาพ มันราคาถูกก็จริงครับ แต่ว่า ถ้าอยากให้บุตรหลานของท่านเล่นแบบมีความสุข ซื้อของแท้ให้เถอะครับ เพราะว่า ของแท้ คือถ้าคุณซื้อของปลอมอ่ะ มันจะได้เป็นกล่องเยอะๆใช่ไหม นี่นแหละ จะได้เป็นกล่องประมาณ หัวผมเนี่ยประมาณหัวผม นั่นแหละ มันจะได้ของมาเยอะใช่ไหม ได้เยอะจริง แต่ว่า มันอันตรายนะครับ คือ เราเก็บเราคุณแม่ที่แบบ กล่อง Beyblade X อะ แค่ประมาณ400กว่าใช่ไหม แล้วเก็บตังค์เพิ่มมาอีกนิดนึงอะ เราได้ Beyblade X แบบตัวเทพๆไปสักตัวหนึ่งอะแล้วเราก็ไปหาที่แข่งเล่นอะ แข่งเราได้รางวัลมาแล้วก็ ผม หรือไม่แล้วก็ไปซื้อ Beyblade X มือสองก็ได้ มือสองก็ ถูกๆอยู่ ก็ แค่นี้นะครับ อย่าไปเล่นของปลอมเลยแม่งกากเหี้ยพังง่าย อย่าไปเล่นเลยโคตรกากอะท็อปไจโรอะไรอะเบซูเปอร์อะ กาก